ณช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับนักร้องที่ท่านไม่อยากจะพบ แต่เขาอยากจะพบกับพวกท่านเสียเหลือเกิน ถ้าเอ่ยชื่อขึ้นมา รับรองว่าทุกท่านจะต้องร้องอ๋อ เพราะไม่รู้จัก เขาคนนั้นก็คือ ไอ้หนุ่มขี้เหร่มาเท่ปูเป้เพชรบ้านนา
ท้องถิ่นกันดารบ้านเพชรไพรสน กระเบื้องนอกเป็นชื่อตำบล อำเภอชุมพวงรู้จัก จากเด็กตัวน้อยผ่านมาน้ำตาไหลพรากจนแพ้พ่อแม่ตายจากทุกยากลำบากกายใจ จากท้องทุ่งนาตั้งแต่ยังเล็ก อายุสิบห้ายังเด็ก ตัวเล็กก็เริ่มทำงานได้ ร่อนเร่หางานสมสารจากบ้านมาไกล หลายครั้งต้องนอนร้องไห้ เหนื่อยใจเหนื่อยกายเต็มทน บุญมังเมินกุศลเคยสร้าง เมื่อครั้งปางหลัง ไม่คืนย้อนมาส่งผล ผ่านเดือนผ่านปีมีแต่ความทุกข์ต้องทน วันนี้มีแต่มองมน ไม่มีผู้คนสนใจ ขอฝากสำเนียงส่งเป็นเสียงเพลง คิดว่ากันเองช่วยเชียร์นักเพลงคนใหม่ ช่วยเชียร์ให้ดังสักครั้งแฟนจงเห็นใจ กราบวอนขอเป็นแรงใจ จากหนุ่มเมืองไกลโคราชบ้านเพชร
หนูไม่เอาหมูหนูไม่เอาหมู ไม่ต้องเพิ่มหรอกแค่นั้นแหละ ดีได้เห็นก่อน จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าปรุงเอง
อะไรอะไรอย่าวุ่นวายนะอย่าวุ่นวายนะเราอะ พูดให้รู้เรื่องอย่าวุ่นวาย
จ้าน้ำข้นค่ะ
ก็มันไม่มีน้ำใส นั่นแหละตุ๊กธนาคตนั่นแหละ
เอาก๋วยเตี๋ยวนะ ไอ้ทดสอบ
มามานั่งกินได้นะ
ไอ้ลองดู
กินข้าวแล้วก็ต้องไปทำงาน ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ใส่ถุงเลย
อ่าชิมก่อนนะเพราะตอนนี้มันเป็น น้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำสับปะรด ก๋วยเตี๋ยวน้ำสับปะรด มาทำกับข้าววายแล้วพี่ มันดูไม่น่าสวยงามเลย นะ
ขายดีเบิดอ่ะ
ขายดีจ้ะเราทำเพิ่มอีกเนาะแป๊บนึง ขายดิบขายดี เหลืออะไรแล้ว
ไม่รวยคราวนี้จะรวยเท่าไหร่นะ
ใช้นี่ก่อน
เศรษฐกิจร้านอื่นขายไม่ออกร้านนี้ขายดี
โอ้ร้านนี้ขายดีขายดี
ยี่เส้นเดียววะเส้นเดียวอ่ะ
มีใหญ่เล็กไม่มี
เอานี่แหละเส้นนี้ เส้นเล็กเส้นนี้เส้นมีบอกเขาเรียก
น้อยเดียว พอป่ะเนี่ย มันไม่ได้แค่
เพราะก็ใส่ก็ได้
ก็ยัง
ใส่เส้นน้อยเส้นน้อยเส้นเล็ก
ขายดีร้านนี่แหละ
ไอ้ออกไม่ได้ รถ
ตอนเช้ากับข้าวเพียบไม่มา
รถขวางทางอยู่ออกไม่ได้
เหรอ
ที่นี่
งานก็ที่หลัง
ไอ้ที่นี่ไอ้ไอ้สีต้มมาม่า
โอ้ย
ไอ้กากาเสียไอ้ สายเสียบละลายตั้งอยู่บ้านนอกเนาะ
โอ้ย
ไอ้ ไอ้เสียบไปเราลองทดลองมือแรก
แล้วเราไปถ่ายอะไรใครผมทองที่ไหนมา
ผมเอง
เออไปถ่ายที่ไหนมาร้านไหน
อะไรผมทอง
เห็นผู้หญิงอะไรสาวๆอะไรผมทอง
ไอ้ผมทองมันเพลงเพลงผม เพลงนะ
อ๋อ
เพลงผมทอง ไอ้ถ่ายร้านไอ้ ร้านผัดไทยในซอยเราเนี่ย
อ๋อผัดไทยตรงร้านข้าวสารเนี่ย
ถ่ายตอนแรกวันที่ ไอ้เดือนในปลายมิถุนารถติดรถที่มันติดติดวันเสาร์
อ๋อร้านผัดไทยตรงร้านข้าวสารเนี่ยนะ
อ่า อ่านั่นน่ะถ่ายเนี่ยก็ไปถ่ายไอ้ไอ้ตลาดน้องใหญ่
มันไม่หิวหรอกอย่าเรื่องมากเราอ่ะ
ไปบ้านก็ไปถ่ายที่บ้านหน่อยก่อนมา
เดี๋ยวค่อยกินจะกินเดี๋ยวค่อยกิน
ถ่าย นัด ตามนัดไอ้ตลาดนัด มาสู่ที่ผ่านมา
เดี๋ยวค่อยกินพอเห็นเขากินก็จะกินเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายสะพานนี่มูล
ค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
อ่าของเด็กค่ะแล้ว
ไอ้เสียดายหายสายกาไป ซ่อมที่ไหนไม่รู้สายกามันร้อนมันละลาย
ตอน
ปลั๊กเสียบมันละลายปลั๊กสามตานะ
อ่า
ละลาย มันจริงๆมันไหม้อยู่บ้านหลายครั้งแล้วตั้งแต่ซื้อไปปีที่แล้ว แปลกนะ ไอ้ซื้อไปแล้วมันมันร้อนมันไม่ไหม้เลยปลั๊กไอ้หนาหนา เสียดายซื้อตั้งแปดร้อยเก้าสิบ ซื้อไอ้โลตัสพี่ไม้ ไปซื้อไอ้กา ยี่ห้ออย่างนี้เลยยี่ห้อชาบอย่างดีเลย
นอดครับ
แต่ว่า ไม่ไม่ไม่ดี ไฟไหม้ที่แรกกันยายนไอ้ปีที่แล้วเนาะ
ปีที่แล้วนะ
ไฟไฟไหม้ ไอ้คัดเราไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ไอ้ลวดลวดไอ้ คัดเรา มันละลาย ที่แรกอ่ะมันช็อต มันไหม้ เสียดายมันซื้อแพงเนาะเก้าร้อยกว่าแปดร้อยกว่า
อะไร
ยังไม่ได้ออกรถสองวันหรอก
เหรอ ขายมั่วซั่วหมดแล้วเละเทะหมด
พักก่อนยาวถ้าถ้าจะออกไปเช้าแต่ว่า ดูอาการมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่พักต่อก่อน มาค่าเสื้อเขา สองพันค่าเช่าเสื้อนะ
อันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยว สับปะรดของโคราชน้ำก๋วยเตี๋ยว
ไปบ้านไก่
น้ำก๋วยเตี๋ยวหมูโกลเด้นเอ่อเอ้ย
หญ้าเกิดเต็มเลยหญ้ากับไปต้นไอ้อะไร บานไม่โรยเกิดแสบหญ้าสามสองเดือนมา พฤษภามิถุนาสองเดือน ตัดตอนอยู่บ้านตัดสามครั้งนะก่อนมา
พ่อคุณ
ตัดสามครั้ง จะเอาเครื่องตัดหญ้าตัดไม่ติดอีกเลยเอาอีกเอาเคียวตัดหญ้าตัดแทน ตัดพอทอยต้นต้นสูงมัน เตี้ยหน่อย ตุลาคนไปเอายาอีกดูกันอยู่อยู่ได้ถึงว่า
อ๋อ
ไอ้
ก๋วยเตี๋ยวสับปะรดโคราช ก๋วยเตี๋ยวหมูสับปะรดโคราชใบเตย
ครั้งแรกเนาะ อ๋อ
ใบเตย
ครั้งแรกเลย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวสับปะรด
เพื่อนเลย อ๋อ
ใบเตย
นี่แหละวันนี้จะได้กิน ปกติไม่เคยได้กินนะ
ทำไม
มันแปลกดี
เดี๋ยวเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวสับปะรด ใส่ใบเตย
ไอ้นี่ขยันนะทอมนี่ขยันจริงเลยวิ่งแปดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยวิ่งนด
เนาะ
นี่วิ่งผ่านไหมเอาเฮ้ยเฮ้ย
เนาะ
<laughs> ลมแรงนะเนี่ย ปิวไปเลย
เอา
โอ้ยเอาเอาต้องเอา
เอาไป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 ไม่เป็นไรหรอกฮะ ลงแล้ว
อืม
กินน้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวสับปะรดใบเตยค่ะ
เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำสับสับปะรดใส่ใบเตย
ไปไป ดูแล้ว
เข้มข้น
จะไปร้านซ่อมไหม
นี่ค้าหอมหมดแล้วค้าหอมหมดแล้ว
อ้าว
เอาขอบคุณมาก
เอาผักให้พี่ด้วย
เอาเอาผักนี่ไหม
แยกแยกเดี๋ยว
หน่อยก็ได้
ใส่ถุงอ่ะ
หน่อยเดียวก็ได้
เดี๋ยวแยกใส่ถุงไว้ต่างหากมันร้อน
คิดหน่อยเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เอา
ขอบคุณมาก
เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโคราช โอ้ลืมลืมลวกลืมลวกลืมลวก อ่า ลืมลวก
มีเงินจะไปไปเปิดที่ลาวไอ้ ยูทูบ มันได้ดีกว่า
อืมใช่
พูดกันนะถ้ามีทุนไปลงทุนอยู่ลาวนะไปเปิดเปิดช่องให้เขาแนะนำให้ มันโอกาสได้ อยู่ไทยไม่คนสนับสนุน ไอ้คนไม่ค่อยเขาดู เจ็ดนาที บรรยากาศมากรุงเทพสองวันยังไม่ได้ทำงานนะครับ ไอ้พักอยู่ ร่างกายไม่ค่อยดีพักก่อน เมื่อวานฝนตกหน่อยนึงวันนี้ทำให้ตก จะลงว่าฝน แต่แต่ว่าวันตกแล้วตอนเช้า ข้างนี้มีขายไก่ย่างนะ ไก่ย่าง เป็นนาที มาดูมาซื้อกับข้าววันนี้ ได้ก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยววันนี้ มีค่าใจดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวสับปะรดใบเตย
ก๋วยเตี๋ยวสับสับปะรดใบเตยโคราชครับ
น้ำตกโคราชจ้ะ
ครั้งแรกที่ที่ว่าจะได้กินวันนี้ครับไอ้ที่ว่า
สูตรสูตรสูตรหนูเองค่ะ
สูตรเจ๊ตุ๊กเนื้อนางตุ๊กคนในเมืองคงครับโคราชครับ
สูตรหนูเองค่ะ คนอำเภอคงโคราชบ้านเอง
อำเภอของโคราชครับ
วันนี้ขายจนเละเทะหมดมอมหมดแล้วมีจัดร้านใหม่แล้วรอบสอง
ขายดีนะ
ค่ะ อะไรออกมาก็ขายดี
ธรรมดาร้านอื่นมันขายไม่ได้นะขาย
ร้านนี้แบบราคา สามสิบยี่สิบ
โอเคราคามัน
ห้าสิบแค่นั้นเอง
ราคามันกินได้เข้าได้เนาะ
อิ่มแล้วจุกค่ะอิ่มแล้วจุก
เอาหากินยากยกนี่ทำไม ไอ ซอยดำรงสามเข้าไปกินมานั้น
เนาะ
วันอาทิตย์ก่อนเมื่อปลายเดือนทุมิถุนา ไอ้ร้านมันไม่มี ร้านตรงไอ้เคยกินไอ้ตรงไอ้คำยามนี่
อืม
อร่อยก็ไม่อร่อยนะ
แต่ร้านนี้ลูกค้ารู้รสชาติแล้วก็มาเติม
ผัด ไอ้ไม่อร่อยแพงด้วยดำรงสาม กินทีเดียวจบ
อ่า ร้านนี้ลูกค้า
สั่งหมู สั่งหมูสั่งหมูผัดกะเพราเอาไก่ผสม
อ่า
หมูไม่มีเลย ไอ้
ไม่ได้บางคนก็เป็นโรคเกาต์
ร้านในวินวินใน
นะวินัยวะ
อ่า
บางบางบางคนก็เป็นเกาต์เจอไก่ก็ปวดขา
ไอ้นี่ก็มันมียาเกาอยู่
อ่าฮะ
หมอห้ามกินปลาดุกไก่
ไก่
มันมันมีสิทธิ์ ให้ยากินอยู่ทุกวันนี่ยาเกา หลายอย่าง
อันนี้เริ่มจัดร้านตีสองพร้อมขายหกโมงเช้าถึงสามทุ่ม
พูดง่ายๆว่าคนเด็กเนาะ
จ้ะ
ไอ้ตอนนี้ไม่ได้แล้วตาเป้ทำไม่ได้เราแก่แล้วเมื่อก่อน นอนเที่ยงคืน
ค่ะ
ตื่นหกโมงทำงานเดี๋ยวนี้ไม่ได้ มันมีโรคด้วยเหตุผล
ใช่ใช่
มีโรคในตัว
ค่ะ
เมื่อก่อนทนได้นะง่วงทนได้
อืม
อายุน้อยตอนนี้ไม่ไหวหกห้าแล้ว
ค่ะ
สิบนาที
เตี๋ยวหมูโกเด้ง แต่ว่าอาศัยซื้อลูกชิ้นมาแต่ว่ามาแปรรูปเป็นเอ่อทำแบบว่าก๋วยเตี๋ยวสับปะรดใบเตย
ไอ้นี่ทำมานานยังก๋วยเตี๋ยว
ก็ขายกลับไปทำก๋วยเตี๋ยวปลาโคก๋วยเตี๋ยวอะไรมันสับกันไป
อ๋อ
เพราะนั้นมันมีป้ายมันมีก๋วยเตี๋ยวปลาแล้วนี่มี
ถือว่าวิชาเราดีดีมาก
ค่ะ เพราะว่า
แถม ใช้วิชาแล้วก็ มีเขาเรียกอะไรคนมาซื้อดีขายดีด้วย
แล้วก็มีมีสุกี้โกเปี๊ยะสดเป็นสุกี้
อ่า
อยู่บางวัน
มาญาติคนที่ว่าโด่งดีในยุคนี้นะยุคที่ว่าไอ้อะไรอะไรก็ไม่ดีแต่ร้านอื่นไม่ดีร้านนี้ดี
ร้านนี้ขายไม่แพงอ่ะพออยู่ได้
ขายไม่แพง
พออยู่ได้
โอเคครับร่ำรวยครับ
ค่ะโอเคค่ะ
สิบเอ็ดนาทีโอเคจบคลิปแล้วครับเจอคลิปหน้าต่อไป
ค่ะ ค่ะ
โอเค